เห็นแล้ว
อ่าสบายด
กราบสีบายดีพี่น้องกับ เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อสิส้ม
สบายดีพี่น้อง
ส่งอาเต้ได้พี่น้องเอ้ย
เห็นอยู่บ่
มื้อนี้นั่นมาผากซ่องน้ำอัน แม่น้องคอมเนาะอืม
โดย
ซ่องอาเต้น่ะซ่องเปิดใหม่สดๆเอี่ยมๆจีกมาโกเคียโกเคียออกมาพี่น้องเอ้ยอืมอัน
อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อแม่น้องคอมเอ้ย อืมอืม
โดย
ให้อันอาเต้ให้มันผ่านไวๆพี่น้องเอ้ย
ฝากนำ เอฟ ซี บัดสุขุทุกคนนั่นแหละเนาะอ่า
อืมทุกทุกคนอืม อืม
อันนี้ก็เป็นช่องของอันน้องอาเต้เนาะพี่น้องฮะก็เปิดใหม่
แม่นแม่นหาก็เปิดใหม่ๆเอี่ยมๆได้อพี่น้อง
ถือว่าอาเต้นี่มีช่องเป็นของตัวเองแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้
อืม โดยโดยโดย
จังได้ก็ฝากพี่น้องลุงป้าน้าสาว เอฟ ซี ทุกๆท่านบ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรืออยู่ต่างประเทศก็ช่วยเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอาเต้ในเด้อพี่น้อง
โดย โดย โดย
เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆได้ถ่ายคลิปต่อๆไปเนาะ
อืม กำลังใจเนาะ อืม ก็ต่อไป อืม
โดย
เป็นแรงมุกแรงใจพี่น้องเอ้ยอืม
โดย เอ่ออันช่องไว้น้องอันช่องน้องอาเต้กับสิแม่ใหญ่เขียวเลยพี่น้องเป็นผู้ควบคุม
แม่ใหญ่เขียวเนี่ยเป็นผู้ควบคุมพี่น้องเอ้ย
ให้กำลังใจแม่ใหญ่เขียวนำ
ให้กำลังใจแม่ใหญ่เขียวนี่เด้อพี่น้องเด้ออืม
อ่า
อืมก็แม่ใหญ่คูณพร้อมได้
แม่ใหญ่เขียวเสวยผู้ ผู้ติดตามคักๆนี่แหละ
ต้องแม่ใหญ่คูณพร้อมได้อ่ะให้เอฟ
แล้วก็แม่ใหญ่คูณก็
ซี ทุกๆท่านได้ติดตามกดไลค์
มาเลี้ยงอาเต้หั่นแหละอืม
โดย
กดแชร์พี่น้องเอ้ยให้มันได้ผ่านมาไว้เป็นแรงใจให้แม่ใหญ่เขียวกับอาเต้
โดย
อืม แน่เด้อพี่น้องเอ้ย
โดย
อืม
เว้ายังบ่ทันเป็นบ่ได้ได้พี่น้องเอ้ยเจ้าของช่องใหม่เพิ่นก็ได้ก็สิมีเท่านี้แหล้วเนาะพี่น้อง
อืม อืมว่าบ่ทันเป็นเด้อพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยบ่บ่เป็นก็ขอผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย
ผาดก็ได้บ่
อืม
มีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาให้คำแนะนำ
อืม คอมเมนต์เข้ามาคำแนะนำเนาะติชมก็ได้บ่เป็นหยังแม่ใหญ่เขียวยอม
ติชมก็ได้
อันยอมรับเนาะทุกอย่าง
ยอมรับเนาะตัวใดมันบ่คักบ่เหมาะก็สิเปลี่ยนแปลงเนาะเอื้อย
บ่เหมาะก็เปลี่ยนแปลงอืม
โอ้ยอาย
อืมตามแม่ใหญ่เขียวเพิ่มๆเพิ่มๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ใส่แว่นเด้อ
เอาขอขอมกขอบใจล่วงหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
ก็ ขอบใจเด้ออันเอฟ ซี อันอยู่ดีมีแรงอยู่เย็นเป็นสุขบ่สุขุสุข
อยู่เย็นเป็นสุขเบิด
โดย
คนเด้
ทุกผู้ทุกคน
อ อืมสุขภาพเข้มแข็งมั่นยืนรุ่งเรืองอ่ะ
กดไลค์กดแชร์ให้แหน่ช่องอาเต้
กดไลค์กดแชร์อันช่องอาเต้กับแม่ใหญ่เขียวแม่ใหญ่คูณพร้อมขับจับกันพร้อม
โดย แม่อย่าคุยนำ
อ่า
บ่สุขุสุคนอ่ะเป็น
ไปนำกันหั่นแหละ
โดย
แรงมุกแรงใจให้เนาะอ่ะ ให้เชียร์ๆไป
อ่า
ก็สิได้ไปกับน้องน้องเต้อยู่อยู่ตลอดนั่นแหละพี่
เรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อสา ธุ
เด้ออ่า
น้องเอ้ย
อืม
สบายด
สบายดีพี่น้องเอ้ย
ี